สำหรับพันธุศาสตร์ม.ต้นเนี่ยน้องๆต้องรู้จักคำว่า genotype phenotype นะครับ genotype vs phenotype นะ ซึ่งจริงๆมันง่ายมาก ก็คืออะไร genotype มาจากคำว่า gene เนี่ย gene genotype ก็คือยีน type ก็คือลักษณะใช่ไหม type แปลว่าลักษณะ ลักษณะของยีน นะลักษณะของยีนในร่างกายเรา เวลาพี่สมมุติว่าเป็นยีนอะไรนั้นน่ะจะสมมุติเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเพราะเพื่อจะได้ง่ายๆว่าเป็นยีน A ยีน B ยีน C นะครับเช่นยีนความสูงเป็นยีน A ยีนสีผิวเป็นยีน B อะไรแบบเนี้ยนะเพราะฉะนั้นรูปแบบของยีนแต่ละยีนนะครับมันจะมีรูปแบบอะไรมั่งสมมุติว่าเป็นยีน A แล้วกันนะ จีโนไทป์ของยีน A จะมีได้3แบบครับ นะสำหรับในเซลล์ร่างกายนั้นน่ะยีนมันจะอยู่เป็นคู่ เพราะว่าน้องๆจะได้ยีนจากพ่อกับได้ยีนจากแม่ถูกไหมเพราะนั้นยีนแต่ละยีนจะอยู่เป็นคู่ในเซลล์ร่างกายจีโนไทป์ของยีน A ก็จึงมีเป็น A ที่เป็นคู่ AA ยังไงเช่น A ใหญ่ A ใหญ่ รูปแบบของ A ที่อยู่คู่กันอาจจะเป็น A ใหญ่คู่กับ A เล็กได้ไหม ได้หรืออาจจะเป็น A เล็ก A เล็กได้ไหมได้บางคนบอกพี่แล้ว A เล็ก A ใหญ่มีไหม มันก็คืออันเดียวกับไอ้นี่ <laughs> A เล็ก A ใหญ่มันก็คืออันเดียวกับ A ใหญ่ A เล็กเราจะไม่เขียน A เล็ก A ใหญ่เว้ยน้องๆคือถ้ามันมีตัวใหญ่กับตัวเล็กอยู่คู่กันเราจะเขียนตัวใหญ่ให้เสร็จก่อน นะเขียนตัวใหญ่ก่อนตัวเล็กนะครับนะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้นะมีได้3รูปแบบนะครับ3รูปแบบของยีนเนี่ยเขาเรียกว่าจีโนไทป์นั่นเองคราวนี้ เวลายีนมันอยู่คู่กันมันจะแสดงผลให้ปรากฏออกมายังไงอย่างนั้นน่ะเราเรียกว่าฟีโนไทป์ครับอย่างเช่นสมมติว่ายีน A เป็นยีนความสูง A ใหญ่ A ใหญ่ควบคุมให้เราสูง อย่างนี้ การแสดงออกมาให้สูงอย่างเงี้ยแล้วปรากฏออกมาว่าสูงความสูงว่าสูงแบบนี้นั่นคือฟีโนไทป์ฟีโนไทป์คือลักษณะที่ปรากฏออกมาน้องๆ A เล็ก A เล็กถ้า A ใหญ่มันสูง A เล็กก็ต้องเตี้ยถูกไหมแสดงว่า A เล็ก A เล็กแน่นอนต้องเตี้ย นะถ้ามียีนนี้อยู่ในตัวเรานะเราจะเตี้ย ให้ทายคนนี้สูงหรือเตี้ย คนนี้ หรือกลางๆ สูงเก่งมากครับเพราะถ้ามียีนเด่นคู่กับยีนด้อยไอตัวใหญ่เนี่ยจะเป็นเด่นพี่บอกแล้วใช่ไหมตัวใหญ่จะเป็นเด่นใช่ไหมถ้ามีเด่นอยู่คู่กับด้อยปุ๊บเด่นมันจะข่มด้อยไอลักษณะเตี้ยจะโดนข่มไม่แสดงออกเลยเพราะฉะนั้นคนนี้ก็จะสูงด้วยสูงด้วย เพราะฉะนั้นนี่แหละคือจีโนไทป์กับฟีโนไทป์นั่นเอง
ด้วยเพราะยีน
ใช่ เพราะเด่นข่มด้อยเก่งมาก เก่งมากนะ โอเค นี่คือจีโนไทป์กับฟีโนไทป์นะครับ จบแล้วเรื่องต่อไปเรื่องที่ 5 คือเมนเดลครับ นะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมของเมนเดล จะดึง เมนเดลผสมพันธุ์ต้นถั่วโดยเอาถั่ว ลักษณะเด่นพันธุ์แท้ผสมพันธุ์กับลักษณะด้อยพันธุ์แท้ เช่นยกตัวอย่างนะ พี่ให้เป็นยีน R แล้วกัน สมมติยีน R เป็นยีนสีดอก ดอกม่วง นะพ่อเนี่ยดอกม่วงพันธุ์แท้ พันธุ์แท้คืออย่างนี้ พันธุ์แท้ก็คือ มันมียีนที่เหมือนกันน่ะ เนี่ย R ใหญ่กับ R ใหญ่หรือเด่นเด่นเนี่ยเขาเรียกว่าเด่นพันธุ์แท้ทันไม่ทัน นะถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษจะเรียกว่า homozygous dominant homo แปลว่าเหมือนนะเห็นไหมเหมือนกัน dominant แปลว่าเด่นเพราะฉะนั้นไอเนี้ย homozygous dominant ภาษาไทยเรียกว่าเด่นพันธุ์แท้ในพ่อเป็นอย่างนี้นะเด่นพันธุ์แท้ ผสมพันธุ์กับแม่เป็นลักษณะด้อยพันธุ์แท้ก็เป็น R เล็ก R เล็กอย่างนี้ เข้าใจป่ะอันนี้คือรุ่นพ่อแม่นะ รุ่นพ่อแม่พี่เขียนสัญลักษณ์ว่า P มาจากว่า parents รุ่นพ่อแม่ ก่อนจะมีลูกกันก็ต้องสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะ กฎของเมนเดลข้อที่ 1 คือกฎการแยก ยีนที่อยู่ในร่างกายนั้น เวลาจะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ยีนมันจะแยกครับน้องๆลองดู R ใหญ่ R ใหญ่ พอแยกออกมาเป็นอะไร ก็เป็น R ใหญ่เดี่ยวๆกับ R ใหญ่เดี่ยวๆใช่ไหมเนี่ยคือสองอันเนี้ยอยู่ในเซลล์ร่างกายของพ่อ พอแยกออกมาเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อก็จะเหลือ R ใหญ่เดี่ยวๆแต่ R ใหญ่เดี่ยวๆมันเหมือนกันไง R ใหญ่กับ R ใหญ่มันเหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่เขียนอย่างเดียวก็คือ R ใหญ่อย่างนี้ R เล็ก R เล็กแยกออกมาก็กลายเป็น R เล็กเดี่ยวๆอันนี้คือเซลล์สืบพันธุ์นะ นี่เซลล์สืบพันธุ์ ของรุ่นพ่อแม่นะครับ นี่ นี่กฎการแยกก็คือยีนที่อยู่เป็นคู่ก็จะแยกออกมาตอนสร้างเซลล์สืบพันธุ์ นะจากนั้นเซลล์สืบพันธุ์พอมันไปรวมกันก็จะกลายเป็นจีโนไทป์ของลูกถูกไม่ถูก พอเซลล์สืบพันธุ์ R ใหญ่รวมกับ R เล็กก็กลายเป็น R ใหญ่ R เล็ก R ใหญ่ R เล็กเนี่ยก็คือ ยีน หรือจีโนไทป์ของรุ่นลูกรุ่นที่ 1เขาเรียกว่ารุ่น F1 นี่ F1 ก็จะเป็น R ใหญ่ R เล็กก็เกิดจากเซลล์สืบพันธุ์พ่อ R ใหญ่ผสมกับเซลล์สืบพันธุ์แม่ R เล็กก็ได้ R ใหญ่ R เล็กนั่นเองนะครับ คราวนี้ไอ้ต้นถั่วลันเตารุ่นที่1เนี่ย เขาอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ แล้วพันธุกรรมเนี่ยมันจะถ่ายทอดไปอีกรุ่นหนึ่งได้ไหมนะเขาก็เลยทำไงรู้ไหมเขาเอาต้นถั่วลันเตาเนี่ยผสมตัวเองครับ น้องเชื่อไหมถั่วลันเตาผสมตัวเองได้เพราะว่ามันมีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียในดอกเดียวกัน ถ้าเป็นมนุษย์เราจะผสมพันธุ์ตัวเองได้ไหม มีลูก <laughs> ไม่ได้ ถ้าเป็นมนุษย์เราผสมตัวเองไม่ได้ แต่ถ้าเป็นถั่วลันเตาผสมได้เพราะฉะนั้นถ้าผสมตัวเองก็หมายความว่ายีน R ใหญ่ R เล็กเนี่ยก็จะไป ผสมกับ R ใหญ่ R เล็กอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการแยกอีกแล้วคราวนี้ ไอตอนที่รุ่น F1 สร้างเซลล์สืบพันธุ์มันสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้2แบบแล้วครับน้องๆ เห็นไหมเพราะว่ามันมี R ใหญ่กับ R เล็กพอแยกออกมามันก็จะได้2แบบ R ใหญ่อันนึง R เล็กอันนึงอย่างนี้ แล้วพอเซลล์สืบพันธุ์มารวมกัน เนี่ยเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อ กับเซลล์สืบพันธุ์ของแม่มารวมกันนะครับมันก็จะได้ทั้งหมด มีกี่แบบบ้าง R ใหญ่พ่ออาจจะมาเจอกับ R ใหญ่แม่ R ใหญ่พ่ออาจจะมาเจอกับ R เล็กแม่อย่างนี้ใช่ไหมหรือ R เล็กพ่อมาเจอ R ใหญ่แม่แบบเนี้ยหุยมันแบบมันจะผสมไปผสมมามันจะงงมันเริ่มงงแล้วเราจะสร้างตารางให้มันครับนี่ตารางนี้เราเรียกว่า Punnett Square ครับ สมมุติว่าพ่อมีเซลล์สืบพันธุ์2แบบ แม่มีเซลล์สืบพันธุ์อีก2แบบน้องๆก็สร้างตาราง2คูณ2เข้าใจปะ แต่ถ้าพ่อมีเซลล์สืบพันธุ์8แม่มีเซลล์สืบพันธุ์6น้องๆก็สร้างตาราง6คูณ8แบบเนี้ย แล้วทั้งหมดมันจะอยู่ในตารางมันจะได้เรียบร้อย นะเราจะได้ไม่สับสนเนี่ยคราวนี้พ่อมีเซลล์สืบพันธุ์2แม่มีเซลล์สืบพันธุ์2ก็สร้างตาราง2คูณ2นะครับ แล้วก็เป็นไงเอาเซลล์สืบพันธุ์มาเขียนข้างๆนี่ R ใหญ่พ่อ R เล็ก R ใหญ่ R เล็กของพ่อแล้วก็ R ใหญ่กับ R เล็กของแม่คราวนี้ นะพอมันผสมกันช่องไอสิ่งที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็คือจีโนไทป์ของลูกครับลูกในที่นี้ก็คือรุ่น F2 แล้วครับจีโนไทป์ของลูกรุ่น F2 ก็จะอาจจะเป็น R ใหญ่ R ใหญ่ก็ได้หรือ R ใหญ่ R เล็กก็ได้ช่องนี้ R ใหญ่ R เล็กช่องนี้เกิดจากช่องนี้ผสมอันนี้ถูกไหม ก็จะเป็น R ใหญ่ R เล็กเหมือนกัน แล้วก็ช่องนี้ก็คือ R เล็ก R เล็กน้องๆก็จะพบว่าโอกาสที่มันจะเป็น R ใหญ่ R เล็กเนี่ยมันจะเป็น2เท่า เห็นไหมเป็น2เพราะฉะนั้นแบบนี้เขาเรียกว่า จะมีอัตราส่วนเป็น1ต่อ2ต่อ1 1อันแรกคือ R ใหญ่ R ใหญ่ 2ก็คือ R ใหญ่ R เล็กและ1อันสุดท้ายก็คือ R เล็ก R เล็กนั่นเอง เนี่ยก็คือกฎการถ่ายทอดพันธุกรรมของเมนเดลกฎนี้คือกฎข้อที่1ของเมนเดลนะครับเขาเรียกว่ากฎการแยกกฎการแยกเนี่ยมันจะอธิบายตอนสร้างเซลล์สืบพันธุ์ตรงนี้น้องๆนะก็คือยีนที่อยู่ในเซลล์ร่างกายเป็นคู่ก็ต้องแยกออกจากกันกลายเป็นเดี่ยวๆเห็นไหมครับ เหมือนกันรุ่น F1 เนี่ยรุ่น F1 ยีนตอนที่อยู่ในเซลล์ร่างกายเป็น R ใหญ่คู่กับ R เล็กพอสร้างเซลล์สืบพันธุ์ก็ต้องแยกออกมาเป็น R ใหญ่เดี่ยวๆกับ R เล็กเดี่ยวๆเห็นไหมครับนะนี่ก็คือเซลล์สืบพันธุ์ตรงนี้พี่ลืมเขียนนะครับนี่ก็คือเซลล์สืบพันธุ์ของรุ่น F1 นะ นี่แหละกฎการแยกของเมนเดลทันไม่ทัน นะกฎข้อที่1คืออย่างนี้คือเราจะพิจารณายีนแค่ยีนเดียวเช่นในทั้งหมดเนี่ยที่พี่เขียนเนี่ยมันคือยีน R ยีนเดียวนะครับแต่ถ้าสมมติมันมีผสมกันพร้อมกันหลายยีน มันจะใช้กฎข้อที่2ของเมนเดลเขาเรียกว่ากฎการรวมกลุ่มอย่างอิสระ อย่างนี้นะน้องๆกฎข้อที่2ของเมนเดลใช้เมื่ออะไรเมื่อมียีน ผสมพร้อมกันมากกว่า1ยีนเช่น นะอันนี้ยกตัวอย่างนะ A เล็ก A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก C ใหญ่ C ใหญ่ D เล็ก D เล็ก คำถามก่อนแบบนี้เขาเรียกกี่ยีน4ยีนถูกต้อง4ยีนนะครับก็คือมี ยีน A มียีน B ยีน C ยีน D มี4ยีนนะครับแต่1ยีนเหรอไม่ใช่นี่4ยีน4ยีนถูกต้องนะครับแบบนี้เขาเรียก4ยีนแต่คราวนี้ ถามว่าอันนี้เซลล์ร่างกายหรือเซลล์สืบพันธุ์ตอบว่าเซลล์ร่างกายนะสมมติว่าเซลล์ร่างกายเนี่ยมี4ยีน บางคนบอกพี่รู้ได้ไงว่าเซลล์ร่างกายเห็นไหมเราว่ายีนมาอยู่เป็นคู่เนี่ย A A B B C C D D เห็นไหม M ยีนแต่ละยีนมาอยู่เป็นคู่แสดงว่าเป็นเซลล์ร่างกายคำถามคือไอเซลล์เนี้ยมันจะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้กี่แบบรู้ไหม สร้างเซลล์สืบพันธุ์ ได้กี่แบบรู้ไหม พี่บอกให้2แบบเท่านั้น2แบบเท่านั้นครับ เพราะอะไรเพราะว่า A A เนี่ยมันเป็น A เล็ก A เล็ก เวลามันแยกยังไงมันก็ได้แค่ A เล็ก ถูกไหม B เนี่ยมันเป็น B ใหญ่ B เล็กพอมันแยกมันได้2แบบคือได้ B ใหญ่หรือไม่ก็ B เล็กได้2แบบนะ ไอยีน A เนี่ยมันได้แบบเดียวยีน B มันได้2แบบยีน C ได้กี่แบบ แบบเดียวพอแยกมาก็ได้ C ใหญ่แบบเดียวยีน D แยกมาก็ได้ C เล็กอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเวลาเราดูว่ามันจะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้กี่แบบให้เราหายีนที่มันเป็นแบบนี้ครับ ยีนที่มันเป็นต่างกันใช่เขาเรียกว่ายีนที่เป็น heterozygous มีคำศัพท์เพิ่มอีกคำหนึ่งแล้วนะถ้าเหมือนกันอย่างนี้เรียก homozygous อันนี้ homozygous dominant อันนี้ homozygous recessive นะครับแต่ถ้ายีนต่างกันนี้เรียก heterozygous มี heterozygous กี่ยีนก็เอา2คูณเข้าไป สมมติมี heterozygous ยีนเดียว1ยีนก็คือ2สมมติ heterozygous มี2ยีนก็2คูณ2 heterozygous มี3ยีนก็2คูณ2คูณ2 3ที3ตัวแบบนี้ ทันไหมเอ่ยเพราะฉะนั้น เซลล์สืบพันธุ์จะมีได้แค่2แบบเท่านั้นนะครับ2แบบคืออะไรบอกเลยนะมันก็จะมี A เล็ก B ใหญ่ C ใหญ่ D เล็ก อีกอันหนึ่งคือ A เล็ก B เล็ก C ใหญ่ D เล็กเห็นไหมสองแบบนี้นะน้องๆจะพบว่าเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยแต่ละยีนจะห้ามอยู่เป็นคู่ A จะเหลือ A เดียวเห็นไหม B ก็จะเหลือ B เดียวไม่ B ใหญ่ก็ B เล็กเห็นไหม C ก็เหลือ C เดียว D ก็เหลือ D เดียวคือถ้าเป็นเซลล์ร่างกายยีนอยู่เป็นคู่แต่ถ้าเซลล์สืบพันธุ์ยีนจะต้องอยู่เดี่ยวๆห้ามเป็นคู่ครับนะโอเค โอเคนะครับ เรื่องสุดท้ายแล้วกันคือถั่วของเมนเดลก็คืออย่างนี้เมนเดลเนี่ยเขาผสมพันธุ์ต้นถั่วใช่ไหมน้องๆนะแล้วเขาก็ดูว่าอันไหนเป็นลักษณะเด่นอันไหนเป็นลักษณะด้อยก็คือเขาศึกษาพันธุกรรมของต้นถั่ว ศึกษาลักษณะพันธุกรรม7ชนิด7อย่างของต้นถั่วลันเตานะครับมีอะไรบ้าง7อย่างก็จะมี ลักษณะเมล็ด ลักษณะเมล็ดนะว่าเมล็ดกลมหรือว่าเมล็ดขรุขระ นะ กลมหรือขรุขระ สีเมล็ด ว่าสีเมล็ดเหลืองหรือว่าสีเมล็ดเขียว นะครับ พี่บอกเลยแล้วกันเพื่อไม่เสียเวลาบอกเลยนะครับ ลักษณะเด่นอันนี้คือเด่นนะ อันนี้คือเด่นนะ อันนี้คือด้อยนะ ลักษณะเด่นคือ ลักษณะเมล็ดกลมเป็นเด่น นะ ลักษณะเมล็ดกลมเป็นเด่น อีกลักษณะหนึ่งที่ไม่เด่นก็คือขรุขระเป็นด้อยไม่เขียนแล้วกันเขียนนี่เขียนก็ได้ ขรุขระ เขียนครึ่งหนึ่งแล้วเขียนให้มันเต็มเต็ม <laughs> สีเมล็ด เมล็ดเหลืองเมล็ดสีเหลืองเป็นลักษณะเด่น และเมล็ดสีเขียวเป็นลักษณะด้อย บางคนบอกพี่รู้ได้ไงอ่ะก็เมนเดลบอกมาแล้วเมนเดลรู้ได้ไงเมนเดลลองเอาต้นถั่วเมล็ดกลมกับต้นถั่วเมล็ดขรุขระเนี่ยผสมกันแล้วปรากฏว่าไอ้กลมอ่ะมันข่ม รุ่นลูกออกมากลมหมดเลยเมล็ดกลมหมดเลย แล้วพอรุ่นหลานออกมามันปรากฏลักษณะขรุขระมาด้วย1/4แบบเนี้ยอ๋อก็แสดงว่าไอ้ลักษณะขรุขระเนี่ยมันเป็นยีนด้อยที่แฝงอยู่เข้าใจป่ะมันแฝงอยู่มันจะปรากฏได้เมื่อมียีนด้อยกับด้อยมาคู่กันมันถึงจะปรากฏ แบบนี้ไงนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าอ๋อกลมเป็นเด่นเมล็ดขรุขระเป็นด้อยอย่างเงี้ย นะครับ นะ แล้วมีอะไรอีกนอกจากสีเมล็ดกับลักษณะของเมล็ดแล้วฝักครับลักษณะฝัก รูปร่างฝักมันจะมีฝักอวบ กับฝักแฟบ ฝักอวบเนี่ยเป็นเด่นครับ ฝักแบบแฟบๆเนี่ยเป็นลักษณะด้อย ซึ่งจริงๆลักษณะเด่นกับลักษณะด้อยไม่จำเป็นว่าลักษณะเด่นมันจะต้องสวย อวบมันคือเด่นใช่ไหมมันอวบโอ้ยดีจังเลยสวยอวบไม่เกี่ยวนะครับลักษณะไหนก็ตามที่เป็นลักษณะที่ข่มอีกลักษณะหนึ่งเราเรียกว่าลักษณะเด่น เข้าใจป่ะ อวบกับแฟบเจอกันอวบมันข่มเพราะฉะนั้นอวบเป็นเด่นแล้วก็ต่อไปคือสีฝัก สีฝักที่เด่นคือฝักเขียวครับ แล้วก็ถ้าด้อยก็คือฝักเหลือง อย่างเงี้ย โอเค นอกจากนี้มีอะไรอีกดอกลักษณะดอกดอกออกดอกที่ลำต้นดอกที่ลำต้นนะเป็นลักษณะเด่นถ้าออกดอกที่ยอดจะเป็นลักษณะด้อย และสุดท้ายลำต้นความสูงก็คือลำต้นสูงเป็นลักษณะเด่น นะแล้วก็ลำต้นเตี้ยเป็นลักษณะด้อย ลักษณะที่7นะ อ๋อสีดอกลืม สีดอกสีดอกมี7ลักษณะใช่ใช่ เก่งมากเก่งมากน้องที่ทักมาเก่งมากเอาไปไหนแล้วเนี่ยอันนี้นะ สีดอกตะกี้ดอกคือออกดอกที่ไหนดอกอยู่ที่ลำต้นหรือว่าดอกอยู่ที่ยอดใช่ไหมแล้วก็ลักษณะอีกอันนึงคือสีดอกนะครับถูกจริงๆอ้าวดอกม่วง
นี่ม่วงม่วงม่วงเต็มเลยค่ะ
เก่งมาก โอเคนะโอเควันนี้เอาแค่นี้แล้วกันนะครับและเราก็จบแล้วสำหรับรายการปล่อยให้ไลฟ์ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล ให้หายไป นะครับโอเคเวลาไปก่อนนะครับวันนี้เจอกันในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับปล่อยให้ไลฟ์ไปนะอาจจะเป็นเนื้อหาอะไรก็รอติดตามนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่อาทิตย์หน้า <laughs> เพิ่งมาใช่ไหมล่ะไปแล้วนะบ๊ายบาย